คลิกชุมชน เรียนรู้ ดู เที่ยว ทั่วไทย กรมการพัฒนาชุมชนได้เปิดตัวแพลตฟอร์ม บริการดิจิทัล คลิกชุมชน คลิกชุมชน เป็นแพลตฟอร์มบริการดิจิทัล การพัฒนาคุณภาพชีวิตและชุมชน ที่นำมาให้บริการประชาชนในรูปแบบ e-Service สามารถเข้าถึงได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว ผ่านทางเว็บไซต์ และแอปพลิเคชัน คลิกชุมชน ที่รองรับการใช้งานทั้งในระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ประกอบด้วย สิบเอ็ด ฟีเจอร์ที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง เมนู เที่ยวชุมชน การเข้าถึงชุมชนท่องเที่ยว Virtual Tours เที่ยวเสมือนจริง ทั้ง จี ไอ เอส ชุมชนท่องเที่ยว และทริปท่องเที่ยว สอง เมนู ช็อป OTOP เป็นแหล่งรวมสินค้า OTOP ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยมารวมกันไว้ที่นี่ สาม เมนู สมาชิก OTOP การลงทะเบียนผู้ประกอบการออนไลน์ และสมาชิก OTOP เพื่อรับข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ สี่ เมนู หนึ่งร้อยแปด อาชีพ จัดทำขึ้นเพื่อเสริมทักษะอาชีพ เพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย ให้กับพี่น้องประชาชน ห้า เมนู กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ท่านสามารถสมัครหรือตรวจสอบข้อมูลสมาชิก กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้ที่นี่ หก เมนู ปราชญ์ชุมชน เป็นการรวบรวมองค์ความรู้ ความเชี่ยวชาญของปราชญ์ชุมชน จากหลายจังหวัดทั่วประเทศไทย มาเผยแพร่ให้เกิดประโยชน์ เจ็ด เมนู โคกหนองนา จะมีข้อมูลแปลงครัวเรือนต้นแบบ องค์ความรู้ และข่าวสารต่างๆ ให้ผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษา แปด เมนู ความรู้ชุมชน เปรียบเสมือนห้องสมุดที่รวบรวมองค์ความรู้ งานพัฒนาชุมชน เป็นแหล่งรวบรวมองค์ความรู้ ฐานเรียนรู้ ในรูปแบบ อีบุ๊ก เก้า เมนู มีทุน การรวบรวมข้อมูลองค์ความรู้ สื่อการเรียนรู้ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ ซึ่งทุกท่านสามารถไปเรียนรู้กันได้นะคะ สิบ Big Data เมนูฐานข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data และ e-Service ของกรมการพัฒนาชุมชน สิบเอ็ด ดู คนไทย ใช้ในการตรวจสอบคุณภาพชีวิต และดัชนีชี้วัดความยากจน ที พี แมป จากข้อมูลจปท.สามารถติดตั้งแอปพลิเคชัน คลิกชุมชนได้ง่ายๆ เพียงแค่ทุกท่านสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้านี้ค่ะ